สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยของฝากนะครับ ได้เวลาป้อนนมแล้วนี่ป้อนนมมาแล้วมาแล้วออมทองออมทองนี่ออมทองมาแล้ว นี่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  นี่ครับได้เวลากินนม นะครับ <laughs> หนูกินนมเป็นแล้วนี่ ไม่ง้อนมแม่ออมแม่เนาะไม่ง้อไอ้นมของแม่ออมเงินแล้ว กินนมตากินนมตาชัยนี่แหละ ใช่ไหมลูก อ่ะกินได้แล้วกินได้แล้วก่อนกินก่อนกินก่อนแล้วค่อยเล่น กินก่อน มีกัดขวดนมด้วย กินก่อนแล้วค่อยเล่นกินก่อน กินก่อน หนูต้องกินนมก่อนเร็วๆกินนมก่อนกินนมก่อนอ่ะกินนมก่อน กินนมให้อิ่มก่อนแล้วค่อยไปเล่น กินก่อน กินก่อนไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวค่อยเล่นกินก่อน กินเร็วกินเร็ว กินก่อนกินก่อน นะเดี๋ยวลุงใช้มาให้แม่ตาใช้ป้อนมานี่ครับได้เวลาป้อนนมนะครับ ได้เวลาป้อนนม นี่นี่เห็นไหมฮะนี่นี่นี่เนี่ยต้องเขาป้อนแบบนี้นะป้อนนมเขาอะนะครับต้องจับอย่างนี้จับให้เขาตั้งๆ ป้อนนม อ่ะ กินนมก่อนเลยเรากินนมก่อนเขาไปเล่นอ่ะกินน้ำก่อนกินน้ำไม่ค่อยได้กินน้ำเลยกินแต่นม กินน้ำบ้าง กินนมอีกหน่อยแล้วจะหมดแล้วเนี่ยจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วกินนมกันออมทอง กินนมก่อนเร็วๆงั้นเดี๋ยวตาไม่ให้กินนมไม่ให้ไปเที่ยวนะ ไม่ให้ไปเที่ยวนะเอาไหม <laughs> ขันเขียวขันเขียวดื้อ กินนมกัน กินนมไปเลย น่าจะอิ่มแล้วล่ะนะครับน่าจะอิ่มแล้วไม่กินเยอะ นะครับเขาจะไม่กินเยอะนะ กินน้ำกินน้ำกินน้ำ กินน้ำก่อน อิ่มละไม่กินเยอะ กินนมหน่อยเดียวเอง <laughs> คือไม่ถึงครึ่งของครึ่งเลย อ่ะ นี่ เดี๋ยวดูซิมีมดกัดป่ะ นี่ กินนมอิ่มแล้วนะครับกินนมกินน้ำเรียบร้อยแล้ว นี่ครับอีกหน่อยก็ต้องออกไปวิ่งเล่นแล้ว ใช่ไหม ออกไปวิ่งเล่นเปล่า สวัสดีกันแล้วสวัสดีกันแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยังไงพ่อสอนยังไงดี สวัสดีค่ะนี่เอามือสองอันใส่กันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนูออมทองค่ะ ใช่ไหม เมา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 ไว้ เมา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  เมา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  นะครับ ขนปุยปุยวันนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลย วันนี้โรงงานส่งของมาพ่อต้องรีบแพ็คของพ่อต้องรีบเช็คของ นะพ่อรีบเช็คของก่อนโรงงานส่งมาวันนี้เยอะมาก นะ เจงเลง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  ดังก็ไม่มี ดังก็ไม่มีขนก็ปุยปุย แม่สีแดงพ่อสีขาวลูกออกมาเป็นสีดำแดง <laughs> สองสี <laughs> มีดำแดงไม่มีขาวเลยขาวอยู่ชั้นในสุดอ๋อมีแก้มไงแก้มกับคางเป็นสีขาวอ๋อหนูเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ three tone เหรอสามสีเหรอ สีแดงสีดำสีขาวคือ three tone โอ้สามสี <laughs> ขั้นเขียว นะฮะ ยิ่งอุ้มยิ่งอุ้มยิ่งคันยิ่งอุ้มยิ่งคันเขี้ยวนะครับนะตัวเขาเล็กแล้วก็น่ารักขนปุยปุย อ่ะเดี๋ยวเราปล่อยน้องเดินเล่นก่อนออกกำลังกายนะครับ นี่หลังจากกินนมอิ่มแล้วเขาก็จะนอนคราวนี้นะครับ น้องจะกินนมไม่เยอะนะครับ จะกินนมไม่เยอะ นะกินแล้วก็จะเตรียมตัวนอน นะครับ ไม่ออกไปเดินเล่นละ จะกินนมแล้วก็นอนเลย นะครับ หลังจากดูครอบครัวสี่ขาเสร็จแล้วเนาะ นี่ก็ออกมา ชมสวนเรา นะครับ ก็ออกมาชมสวนต่อจะทำอะไรจะอะไรยังไง อุ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้โหปูตัวเบ้อเริ่มเลยอันนี้ปูนานะครับนี่ปูราชินี นะครับ ปูราชินีนะครับเป็นปูนา จริงๆอ่ะตัวมันใหญ่กว่านี้อีกนะครับตัวเท่ากับอุ้งมือผมเลยนะตัวเขาจะใหญ่ขนาดนี้เลย นะครับอันนี้ก็ เป็นยังแต่ว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์นั่นแหละแต่ตัวใหญ่อยู่ นะครับ นี่ นะเป็นปูราชินี นะครับ นี่ฮะ โอ้โห จ้องเราสักไม่กระพริบตาเลย ไม่หนีด้วยนะ ครับกล้ามเขาหักไปข้างหนึ่ง นะครับเดี๋ยวกล้ามเขาย่องงอกขึ้นมาใหม่ น่าจะเกิดการต่อสู้กัน ไป ไปเร็ว อยู่นานไม่ได้นะเนี่ย เดี๋ยวรถมาเหยียบนะเนี่ย รู้เปล่าเดี๋ยวรถมาแล้วเหยียบนะ ครับ ไป ลงคอกไปลงคลองน้ำเร็ว เดี๋ยวรถมาแล้วเหยียบ นะครับ เป็นปูราชินี นะครับตัวใหญ่ ก็อีกหน่อยก็ รอ ชมแต่ละส่วนเนาะ ใกล้จะสมบูรณ์ใกล้จะครบหมดแล้ว นะครับ กว่าสวนมนชัยจะมาถึงตรงนี้ได้กว่าจะทำสมบูรณ์กว่าจะ ประดับเล็กๆน้อยๆกว่าจะรายละเอียดแต่ละสวนได้โอ้ย กว่าจะฟืนกว่าจะไฟกว่าจะน้ำกว่าจะอินเทอร์เน็ตนะครับกว่าจะเสร็จหมดนี่มันไม่ง่ายนะ ครับ แต่ลุยด้วยเรากับมีผมน้องมนแล้วก็ FC นะที่วิ่ง พัฒนาสวนมนชัยกันพัฒนาสร้าง นะครับก่อสร้างรุ่งแต่รุ่นบุกเบิกโอ้เหนื่อยเหนื่อย นะครับกว่าสวนมนชัยจะมาสมบูรณ์ได้ FC เอ้ย นะครับคือจนขึ้นคอ นะครับแต่พอเห็นรายละเอียดแล้วก็ดีใจ นะครับไม่สมกับให้มันสมกับสิ่งที่เราเหนื่อยมาตลอด2 ปีนะ ที่สวนมนชัยจนสมบูรณ์แบบ นะนี่จะเข้าปีที่2แล้วนะ จะเข้าปีที่2แล้ว ไวมาก นะครับ โอเคครับ FC ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับนะ FC ท่านไหนสนใจผลิตภัณฑ์ของฝากนะครับ เป็นอาหารทะเลแห้งนะครับ ติดต่อได้ที่ 061 179 5595 098 962 6422 ติดต่อสอบถามได้นะครับกราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านอย่างมากนะครับ สวัสดีครับ